ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับพี่ออนและพี่เหล่านะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ Space Cab เครื่อง 1.9 ปี 2022 นะคะ เคสนี้นะคะ ขอเล่าประวัตินิดนึงนะคะ ลูกค้านะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อายุงาน 2 ปีไม่มีเครดิตเลย ลูกค้าไม่เคยผ่อนอะไรเลย เคสนี้นะคะ รออนุมัตินะคะ ก็ 3 วันค่ะ อนุมัติแล้วลูกค้าก็นัดรับรถเลยค่ะ รอไม่นาน เดี๋ยวมาถามความรู้สึกพี่ออนและพี่เหล่ากันนะคะ ว่ารู้สึกเป็นไงบ้างนะคะ เซลปูเป้ดูแลเป็นไงบ้างคะพี่
เซลล์เขาดูแลดีมากค่ะ ให้ความปรึกษาโน่นนี่นั่นดีมาก
เล่านิดนึงนะคะ พี่เขาไปดูรถที่หนึ่งมาแล้วเนาะไม่ถูกใจเพราะอะไรนะพี่ใช่ไหม
ใช่ ปีเก่ามาก ก็เลยไม่รับ
ก็คือ ก็ไม่ถูกใจคือไม่รับเลย
ไม่ถูกใจจ้ะ
ก็คืออยากได้รถปีใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยก็มาเจอคันนี้เนาะคันนี้ก็เป็นปี
ใช่
22 ค่ะพี่เลขไมล์แค่ 40,000 นิดๆเองนะ 41,000 ประมาณนี้นะคะ ก็เลขไมล์น้อยปีใหม่ ถูกใจพี่เลยก็เลยจัดเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ออนแล้วก็พี่เหล่ามากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ปูเป้ได้ดูแลนะคะ ฝากถึงลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากออกรถกับเซปูเป้นะคะ สามารถติดต่อปูเป้ได้เลยนะที่ร้านรถเมืองชลยูสคาร์สาขาชลบุรีค่ะ
แนะนำเลย ใครสนใจอยากออกรถน้องปูเป้
โอ้
เมืองชลยูสคาร์
<laughs> ขอบคุณนะคะ